ทั้งหมดในเหตุการณ์นี้ไม่เกี่ยวกับการเล่น War Thunder ที่เห็นในวิดีโอกันเกี่ยวที่น้องผมเล่น อาร์ โอ วี เจอคู่รักเล่นไม่รู้เรื่องและแจกอีกต่างหากน้องผมก็ดูเปลี่ยนไป เชิญรับชม
ขอขอเติมเลือดก่อนเฮียขอเติมเลือดก่อน เฮียอยากได้ตูดมากเลยพี่ตอนเนี้ยไม่ไหวแล้ว อย่าตูด
วันนี้ไอ้เหี้ยออมสิบแปดบวกที่หายเลยสัส
โอ้ ไอ้เฮียพี่มันโดนขาป้อมเลยว่ะป้อมไปทีกันป้อมไปทีอยู่ด้วยกันป้อมก่อนไอ้เฮียกูโดนอย่างเงี้ย โอ้ยเฮียเวโอที่ล้าจังวะเฮียยึดตูดเวโอแม่งเลย
กล้าออกไปหน่อย
เหี้ยเอ้ยพวกมันทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย
ไปด้วยไปด้วยไปด้วย
อะไรมึงอย่าตูดเหรอ
เฮ้ยไอ้เหี้ยมึงใจเย็นนะน้อง
อุ้ยพอเห็นชุดนี้กูน่าจะซื้อแน่เลย
ไอ้ออมมึงแยกแยะหน่อยนั่นน้องมึงใจเย็น
เฮ้ยมึงมึงทำแบบนั้นกับน้องมันผิดผิดมันผิดศีลธรรมนะ
กูแม่งเยสตูดได้หมดเลยสัส
เฮ้ยแต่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 
ศีลธรรมที่ห้านะน้องนะ
แต่แต่สำหรับคนที่ว่ามีมีชิโร่กับโซระเป็นไอดอล
มันมันมี เออโซล่าเป็นไอดอล
ไม่เป็นไรอยู่นะเออก็ไม่เป็นไรหรอก
ชิโร่โซล่าเป็นไอดอล
อ้าวไอ้เหี้ยเด็กใต้อย่าโดนยัดตูด
พี่ตีรู้จักไหมพี่ชิโร่โซล่าพี่
เด็กใต้อย่าโดนตูดใช่ไหมเด็กใต้เด็กใต้อย่าอย่าโดนยัดตูดใช่ป่ะ
อิมิมินิฟูโอดะ
ไหนมาดิเหี้ยมาดิมาดิเด็กใต้
พี่บอกได้แค่นี้
ไอ้ตีไอ้ตียังไงมึงก็รู้กูรู้มึงรู้ทุกคนรู้โลกรู้จักรยานก็รู้
ยัดตูดแน่มึงโดนเอ้ยเอ้ยเอ้ยถอยก่อนถอยก่อนไอ้เหี้ยไปเติมเลือดมันทำไม เนี่ยนะตูดมันอะไรเงี้ยพี่
พี่อ้อเปลี่ยนเรื่องจากคำว่าตูดตูดตูดบุญสักทีที่รำคาญ
ไม่ได้เหี้ย ก็ตูดมันน่ารักอ่ะให้ทำไงได้วะ
อู้ไอ้เหี้ยเอ้ยแก๊กดึงกู
เรากูยัดกูยัดตูดตูด
เอาแล้วแล้วคนนั้นไม่น่ารักแล้วผู้หญิงคนนั้นไม่น่ารักเหรอ
บานบานบานเลยดิ เหี้ยน่ารักน่ารักไอ้สัตว์
ไม่น่ารัก
กูขอยัด
ลืมน้อง
ไม่ไหวแล้วมึงบานแน่บานแน่ขวาตูดบานดีพวกมึงอ่ะ
ไอ้เหี้ยเขาลืมน้องจ๋าไปแล้วอ่ะ
ไม่ลืมไม่ลืม แน่คุยโอ้ยเชี่ยขวาบอกแล้วมึงดูเนี่ยตูดบานดีพวกมึงอ่ะ
เอ้ยเราจะไปดู
ตูดมึงอ่ะมาหยีอะ
ทำไม
ไม่ใช่
ทำไม
เจออะไร
เหี้ยนี่เขาเป็นอะไรก็หอยหีบไว้อะ
ไม่บอกไม่บอก พี่
ไอ้เหี้ยกูกูเล็งเป้าไม่ได้
พี่มึงรู้แล้วทำไม
กูบอกแล้วไอ้เหี้ยไอ้พวกแรดไอ้เหี้ยกูนั่งพิมพ์เลยเหี้ยกู ก็หน้าเลยสัตว์บานดิ
บ้า
เหี้ยเป็นไงไรควายดูตูดกูดิสัตว์
ไหนเหี้ยมึงมึงเป็นอะไรกระตูดในวันเนี้ยฮะ
ตูดบานทั่วหน้าไปดิพวกมึงอ่ะตูดตูดบานทั่วหน้าไปดิเหี้ยแพ้มาหลายตาแล้วไอ้เหี้ยไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยต้องปลดปล่อยความเป็นตูด ไงไรเหี้ยแกก็อ้วนๆไอ้ที่กูชอบตูดเด้งๆเนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยกูเล็งเป้าไม่ได้เออ
ไอ้เหี้ยเป็นไงไรเหี้ยแรดตูดติดไฟเหี้ยร้อนแรงไอ้สัตว์
เหี้ย
ฮายาเตะเหมือนกันไอ้เหี้ยเราก็จะยัดตูดไอ้เหี้ยกูชอบจังเลย
ภาพที่เห็นไม่ใช่คนจริงๆเป็นแค่ตัวแสดง
ไอ้เหี้ยเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะไอ้เหี้ยเรายัดหน้าไอ้เหี้ยบานกันทั่วหน้าร้องไม่ดีเหี้ยร้องไม่ดีร้องไม่ดีร้องไม่ดี
พอแหละ
เรียบร้อยมากๆด้วย
เอ้ามึงมาควรอะไรก็เดี๋ยว
พอด่าเถอะไม่ไหว
เอ้ามึงมาควรแล้วมึงมาควรอะไรมึงมาควรอะไรเหี้ยเราไอ้สัตว์
ต่อ
โอ้ยไอ้เหี้ย
นั่นน้องมึงแยกแยะนิดนึงไอ้เหี้ยมึงใจเย็น
นั่นน้องมึงนะ
มึงใจเย็น
ไอ้เหี้ยอย่าห้ามมากมึงอย่าห้ามมากนะตูดให้หมดเลยสัส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สัตว์ไม่เข็ดไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูส่งที่คาโดไมลอสไปหามึงหรอก
มาดิเหี้ยจะหมดแหละดำๆกูชอบ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อชอบผู้ชาย
กูว่ามันจะเหิมเกริมมากกับเรานะเว้ยไอ้เหี้ยนี่
คือตั้งแต่รู้จักพี่ออมมานะไม่เคยนับถือพี่ออมเป็นพี่เลยนะเว้ย ดีกว่า แม่งตั้งแต่ด่าแอมว่าไอเด็กเป็ดก็คือแบบโอเคพี่ออมไม่ใช่พี่แล้ว
โอ้
พี่ออไอ้ เหี้ย
เหี้ยเลยอ่ะ นี่ขนาดเรียกพี่นะแต่ไอ้เหี้ยเติมอ่ะ มันเพี้ยนก็จริงแต่มันไม่เพี้ยนลามปามอ่ะเข้าใจใช่ไหม
พี่การ พี่การพุ่งข้อออกดีนะพี่ยูเดดินคุยกับเพื่อนในเกมไม่ได้
ไอ้สัส
อ่าได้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  ได้
ไอ้สัส
ได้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 
ยืนยันจะไปพี่รังไม่ได้และแม้ตอนโนไว้ต้องแกล้งเป็นชายชาตรี แต่ใจพูดตรงๆไม่ใช่คนแบบนั้น